วันนี้ผมก็จะกินมื้อเที่ยงกัน มาดูอาหารกับข้าวกันนะครับ ก็จะมีแกงเหลืองได้จากปลาที่ตกมา แล้วก็ผัดไข่ อ๋ออันอันอันนี้อร่อยมากนะ มีเส้นด้วย แล้วก็ ผัดผักเหรอ
ผัดผักคะน้าปลาเค็มครับ
อ่า ผัดผักคะน้าปลาเค็ม
อร่อยเลยครับผม
ซีฟู้ดนี่แม่ผมทำเองนะ
อ่านี่อร่อยมากเลยนะครับรสเด็ดมากเลยอันนี้นะครับ
อร่อยมาก รสเด็ดเมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมกินหมึกช็อตแล้วนะ
อืม
เปรี้ยวปาก
อืม
แบบแม่รสเด็ดผมมากๆแบบผมชอบเปรี้ยวๆแม่ก็ใส่เปรี้ยวๆมาให้
อืม
แม่บอกเปรี้ยวจี๊ดอร่อยมากครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ แน็กแมน นี่ไปดิไข่ละลาย
โอ้วันนี้ก็เป็นปลาที่ได้จากการตกมานะครับผมอย่างแจ่มเลยนะครับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับผมเป็นปลาสดๆที่ขึ้นจากปากทะเลนะครับทุกคน
โอ้ประเภทนี้ไม่ได้กินตัว ตัวตัวกิโลแล้ว ตัวโลครึ่ง
เอ่ออะไรนะ นี่เจ็บไปเลยครับเต้าแก่จัดไปเลย สุดยอดไปเลยโอ้สุดยอดจริงแสดงว่า นี่นะครับดูหมอลงหมอลงอย่าอย่าเน้นมาม่าครับอย่าเน้นอย่าเน้นบะหมี่มาม่าครับ
มามาเอ็นดูตัวเดียวครบต่อเรือ
เจ็ดจุด นี่ราดหน้าไปแบบนี้เลยนะครับทุกคน
ในน้ำน้ำครับน้ำ
นี่เป็นมื้อเที่ยงนะครับผม อ่านี่อันนี้กับกับข้าวมีสองสามอย่างนี่ก็อร่อยสุดมือแล้วครับวันนี้
อืม
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงสุดยอดสุดยอด มีคะน้าปลาเค็มนะครับแล้วก็มีผัดไข่มาอ่าผัดไข่มาม่านะฮะ
นี่ร้อยนี่
ใส่กะหล่ำปีด้วยผัดไข่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ดำๆนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเส้นเส้นนี่
ไอ้นั่นไม่ปืนไร
อ๋อ ของกิมเผา
ต้องมาจบด้วยน้ำแกงส้มนะครับนี่เดี๋ยวก็ผักแกงส้มมาดูเลย
ไม่หมักเกลือเนาะ
เพื่อลงยิ้มมิ้นกรอบ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สุดยอดเลย ทำอะไรเนาะ
ส่งชิมก็พอแล้ว
ได้
โอเค
เดี๋ยวต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไงมาถ่ายต่อนะครับผมไปแล้ว